สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ซันสปอร์ตครับสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษนะครับรายงานว่าเชลซีแล้วก็ปีศาจแดงเองนะครับรวมถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด3ทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังเตรียมแผนที่จะแย่งซื้อมอยเชสไกเซมโรครับมิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์จากไบรตันมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงมกราคมนี้โดยที่นักเตะรายนี้นะครับเป็นที่หมายปองของหลายๆทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับประจวบเหมาะกับช่วงเวลาฟุตบอลโลกที่เจ้าตัวมีส่วนร่วมสำคัญกับเอกวาดอร์สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ดีครับแม้จะตกแค่รอบแบ่งกลุ่มเก็บไปแค่4คะแนนและจบอันดับที่3ของกลุ่ม A โดยนอกเหนือจากเจ้าภาพอย่างกาตาร์ด้วยซ้ำเนี่ยซึ่งมีการประเมินราคาของเขานะครับหากมีการย้ายทีมจริงนะครับค่าตัวน่าจะอยู่ราวๆ 60-70 ล้านปอนด์ครับสำหรับมอยเชสนะครับปัจจุบันด้วยวัย 20 ปีเท่านั้นนะครับได้อยู่กับไบรตันมาแล้ว1ปีหลังจากที่ย้ายมาเมื่อช่วงกลางซีซั่นที่แล้วนะครับโดยมีผลงานทั้งหมด 18 เกมยิงไปทั้งหมด 2 ประตูในทุกรายการครับ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ